กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางรัฐบาลไทยของงวดก่อนนะคะเนาะ แอดมินก็ เสียดายมากเลยนะคะเข้ารูด7นะคะแอดมินน่ะเจาะไม่เข้าดูซิเอา73มา78นะคะเสียดายตารางของเรานะคะมานะคะ78นะคะตารางเข้านะคะก็ได้เฮเนาะตารางนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะในตารางนะคะ สายวิ่งในตารางก็จะมี4 1 2 5 9 6นะคะ แอดมินให้เด่นนะคะ แอดมินให้เด่น8นะคะเด่น8กับเด่น0นะคะ80นะคะตามได้นะคะ80กับ30นะคะเลขพี่เลขน้องกันนะคะ สำหรับเด่น8นะคะก็จะมี83 84 89นะคะ สำหรับเด่น0นะคะก็จะมี05นะคะ05 07 09นะคะ อย่าลืมตามนะคะ06นะคะอันนี้ก็อย่าลืมตาม86นะคะสำหรับชุดกันนะคะชุดกันก็จะมี25 92 39แล้วก็59นะคะ อย่าลืมตามนะ36นะคะ62เนาะ56นะคะเผื่อใครชอบนะคะ สำหรับ3ตัวนะคะวันนี้น้องสาวโซ่จะให้3ตัวด้วยนะคะงวดนั้นลืมให้3ตัวนะคะเสียดายมากเลยเข้าเต็มๆเลยนะคะเนาะสำหรับ3ตัวนะคะวันนี้จำได้นะคะก็จะมีนะคะ มี4 2 1นะคะ2 9 5 6 5 2 ตัดเป็น2ตัวบนล่างได้นะคะทุกคน 4 9 1 นะคะ เบิ้ลนะคะแอดมินให้ไปอยู่นะคะเผื่อใครชอบก็จะเป็น 00 นะคะเบิ้ลเนาะมี 00 นะคะ แล้วก็จะเป็น 99 นะคะ ตัวที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะ ก็จะเป็น 25 89 90 83แล้วก็จะเป็น 50 1 2 3 4 5 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆโอ้ยพี่น้องแอดมินไปดูโค้งสุดท้ายได้ยังไงนะคะ ดูโค้งสุดท้ายดูมาเขียนแล้ววันที่ <laughs> ค่อยมาเติมเอานะคะ เอ้ยนะคะสงสัยจะได้เป็นโค้งสุดท้ายหรือเปล่านะคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะเนาะ ของวันที่16นะคะเติมเลข6ลืมนะคะลืมดูนะคะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะอันนี้ไม่ใช่โค้งสุดท้ายนะคะทุกคน ขออนุญาตตัดออกนะคะ โอ้ยเนาะ เมาตัวเลขนะคะ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า